สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ เจี๊ยบ โคตรแซ่บนะครับผม เดี๋ยวดูครับเมนูนี้เมนูนี้คือ ตำข้าวโพด หมูยอครับอันนี้เป็นข้าวโพดสองฝักใหญ่ๆเลยนะครับข้าวโพดหมูยอเนาะ เมนูนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะว่าจะเป็น ใส่ปลาร้าหรือว่าไม่ใส่ปลาร้านะครับอันนี้เป็นข้าวโพดฝักใหญ่ๆสองฝักนะครับอันนี้ ชุดนี้เจ็ดสิบบาทนะครับผม เนี่ยดูเลยครับผม อันนี้เป็นข้าวโพดอ่อนกำลังดีนะครับเดี๋ยวชิมเลยว่าเป็นยังไง อืม ข้าวโพดหวานมากครับทุกคนครับ อือหือ ข้าวโพดยาวมากเลยครับผม อือหือสับออกก่อนเนาะ อืม แซ่บมากครับผม น้ำฉ่ำมากครับอือหือเดี๋ยวราดลงไปเลย
ไม่ต้องใส่ผัก แต่ไม่มีผัก
เจี๊ยบขอเข้าห้องน้ำหน่อย เป็นไงจ้าวันนี้
พอได้พี่พี่เป็นไงบ้าง
เหลือสองถุง
โอ้ยเลือดอยู่นะฝนมันตกอ่ะ
เออใช่ไง
หมูยออย่างดีครับผม อื้อหือ
ตกหลายวันเลย
เอามันตามมาหาหนูแต่บ่ายสองครึ่งแล้วเนี่ย
มันไม่เด้งอะเด็ก ไม่มีใครได้ยินเลย
ตามมาแต่บ่ายสอง
ถ้ากลับไปหามันปุ๋ย
เดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะครับ ทุกเมนูจากทางร้าน สามารถสั่งแยกเครื่องแยกน้ำได้นะครับ เผื่อว่า สั่งตอนนี้แต่ว่ายังไม่ทานง่ายนะครับ ทานจะได้ไม่เซ็งนะครับผม แม้แต่เมนูนี้ก็แยกได้นะครับ เนี่ยครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้ตกได้ตกดีเนาะ
ใช่ พ่อค้าแม่ขายกำลังจะขายได้เลย
โอ้ตายแดงเก่งเลยว่ะ
คำใหญ่ๆครับผม อื้อหือ เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งพิกัดร้านนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ อำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม ในพื้นที่ใกล้เคียงมีบริการส่งฟรีนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สี่ แปด ห้า สี่ แปด นะครับ ร้านเป็นร้านที่ไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ว่าเมนูอาหารเยอะมากนะครับผม ตามสโลแกนร้านเล็กสเปคภัตตาคารนะครับผม แล้วก็เมนูอาหารหาก ใครมีโอกาสผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ อยากทานเมนูใดก็สามารถเข้าไปชมได้ในเพจเจ้ เจี๊ยบ โคตรแซ่บนะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ